นี้ ก่อนสิไกลกันนี้ก็บ่มีหยังแล้วสิแถมพรดอกสอนทรง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสีว่าสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณแม่บุญตาแม่จันสิงห์พลงามพ่อประสิทธิ์พันศิริ นายชัยยาสอนมาลาผู้เพิ่นตายเนาะไปแล้ว มาสาเด้อ มาเอาบุญเนาะไปจาง ยังขึ้นเบิ่งถึงสวรรค์ เอาไปฝันนรกให้มุนพีทะไลมาห่าง มาเอาบุญนอไปจาง โยมพิบาลท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไปเมืองวิมานพันฟ้าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ แล้วจังว่าแม่บุญตาแม่จันสิงห์พลงามเอ้ยแต่เจ้าตายน้อหายหน้า พ่อประสิทธิ์พันศิริ นายชัยยาสอนมาลาเออ พ่อแม่เอ้ยแต่เจ้าตายน้อหายหน้า กายาเจ้าถูกไฟเผายังจูจี เหลือตั้งแต่อัฐิมีแต่หูปไทยเจ้า พอให้มวลลูกเต้าทางบ้านได้ลำเยียง พ่อแม่เอ้ ยบัดบานเพื่อนไปให้ กะยังหูตาวมา บัดบานเพื่อนไป นา กะยังหูตาวคง บาดว่าดวงวิญญาณเจ้าแม่บุญตาแม่จันสิงพุนงามเอ้ย จากไปลงโยดาวทางใด เด้ง พ่อประสิทธิ์นายชัยยาเอ้ย เจ้าไปลงอยู่ดาวทางใด เด้ มีสิริ คอยมือนั้นมือนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋าได้ เห็นแต่หน้าน้องอายจากพ่อแม่ไปใส่ คำแรงน้อง กะคง มี ลูกคิดเห็น บ่มีแล้ว แม่นเจ้าไป อยู่ใส่ แล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไง สร้างมาปาลูกเต้าไว้ให้ไทย บ้านเพิ่นนั่ง มอง แล้วจังว่า มาสา เด้อ แม่บุญตาแม่จันพ่อประสิทธิ์นายชัยยาเอ๋ย ให้เจ้า มา โนเอา ทอน มี ทั้งหมอนพร้อมสากเสือ เงิน คำนอพำพร้อมวิญญาณเจ้าให้เต้ามา ใน วาระเมื่อนี้ลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งกองบุญ มีพระเวรเข็นมา เอิ้นเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่า มา เด้อ ว่า มาสา เด้อ ให้พ่อแม่มากินข้าว ในพระเวร ลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งมีทั้งแกงอ้อมต้มหวานสม คู่สุเนียว ว่า มาเด้อ ขันแม่นอยู่ภาคพื้นให้เจ้าอวยขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่ ลา ที่บุญอยู่ทางพี่ ธรณี อยู่ใต้ไข่ประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณพ่อข่อยนี้ทรงเอาดวงวิญญาณแม่ข่อยนี้ ให้เล่า ฝ่าว่าเต้ามัง แล้วจังว่า มาสา เด้อ ว่า มาเด้อคันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาสัมมาเด้อคันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำนอนมาไว้ ไว้ คันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าข้า พื้นแผ่นดิน มือนี่ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหา ญาติกาวงมานกะเราขานเพียงพองว่า มาเด้อ ให้เจ้ามา ตามเสียงนกของ งานสลองของที่ทรงเสียงของดังมงมงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ได้ยิน แล้วให้เต้ามา จังว่าสาธุ ว่าสาธุ สาธุเด้อ เยอะ ถ้า หากมีชาติหน้าอนาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อนั้นมารวมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ห่วมสกุลโกพยากรรมพื้นย่อ ยกจากไปนอกไกล แล้ว ขอให้มี ยันแก้วมารับเอาดวงวิญญา นให้นำสวนให้นำส่ง ขึ้นสวรรค์ทองไป โยงโยง พุ้นละเด้อท่านเอ๋ย อย่ามีเศร้าว่าเก้ามอง เอาละในตอนนี้ เทศนาวสานขอพอแต่จบลงแล้ว สิได้อวยพร หยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ได้วางพุทธศาสตร์ ใจสะอาดผ่องแผ้วได้แผ้วทางผ่องทาง ทานามัยก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตัว ศีลไมยก็ย่อโยกได้ฮับเอาว่าเนายัง ภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งปานมนอบนวาชอบยิ่งแล้วดีถ้วนสู่ขบวน ทำแต่ดีล้วนล้วนใจเจ้ามวลในธรรมกุศลกรรมบ่ไหลวางให้ห่างไกลพอดี จังว่าดีดีล้นเป็นมงคลอันล้ำเลิศ ใจประเสริฐจังสีบ่มีแล้วสิมนมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กระทำมา เทพไดลิงเห็นในพำโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าภูมิที่ ธรณีเทพไทยให้เห็นหูห้องขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้เล็งเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งคาย คนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบัติสิ่งหายให้หายขาดไกลหนี พระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญหนุนโย ให้บุญสู่บุญซ้อน อย่าทอนหอนเฮงสุขเกิดเอง เพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากทานวานี้ก็มีมากอาโค คือเกียรติสัตโธ ชื่อเสียงกระดังก้อง วิสาลโทตกไปห้องแดนใดก็แล้ว อย่าใจสิแข็งแกร่งกล้า สีหน้ากะซื่นใส ปิโยมานาโปนี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถึกใจทุกเข้าคัง อาสมุโหจิตใจตั้งบ่ลงตายไว้วุ่นคิดเห็นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุคติขึ้นสันฟ้าบัดลาโลกไกลนี้ อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้โยมเฮาได้สมใจเจ้านึกอ่าน ผลของศีลกสิตานให้ฟังไว้บ่อนสิจา สิได้ไปอยู่ฟากฟ้ากะเพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์กะเพราะศีลโดยแท้ จะต้องไปนิพพานแท้ คันมีศีลสิ้นกิเลส เพิ่นเทศน์ไว้จังซี่ ผลนี้ให้เกิดดอม ภาวนากะพร่ำพร้อมสิบอกบ่งอานิสงส์ สิเป็นคนมหาศาลกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินทร์ตรัสไว้เทศนาตลอดทั่ว ตลอดปีอย่าได้มัวอย่าหมองคล้ำต่ำต้อย อย่าได้ตกต่ำต้อยให้เฮืองหุ่งสูงสา ไปทางใดให้คนฮักกายาสิมีว่าไผตอง ขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่าย สุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนว ใจใสดังแก้วกายผ่องนวลสี ตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุราลง เอวังลงเอาไว้พ้นพระไตรสารเพ ขอให้โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสารอยู่เสถียร เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี่พอดีแล้วจอดท่า เอวังลงเบิ่งก่อนนะ โอ้ยตีโยมให้แน่ของ โอ้ยตีของ ให้แน่โยม
สาธุ